แก๊งตั้มกุโอนคริปโตทิพย์ตุ๋นพี่อ้อย 39 ล้าน กรณีนายสิทธา เบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มและพวกสร้างเรื่องการโอนเงินคริปโตเคอเรนซีหลอกให้พี่อ้อย จตุพร อุบลเลิศโอนเงินให้ 39 ล้านบาท ซึ่งทำให้ทนายตั้มถูกพี่อ้อยดำเนินคดีฐานฉ้อโกงรวมแล้ว 4 คดี จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินคดีฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการรวมกฎหมายอาญาเข้ากับกฎหมายฟอกเงิน เพื่อให้สามารถยึดอายัดทรัพย์สินของผู้กระทำความผิดแก๊งนี้ เรื่องนี้ตำรวจกองปราบนำกำลังจับกุมนายนุวัฒน์ ยงยุทธหรือนุ คนสนิททนายตั้มและจับกุมนางสาว สารินีนุชนาถหรือแซน แฟนสาวของนายนุวัฒน์ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง ผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ และร่วมกันฟอกเงินพฤติกรรมการฉ้อโกงเงิน 39 ล้านบาท โดยอ้างเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ เหตุเกิดเมื่อพี่อ้อย ชื่นชอบ และติดตามอินสตาแกรมดาราจีนคนหนึ่ง ชื่อเฉินคุน จึงมีความต้องการที่จะติดต่อ เพื่อให้มาโชว์ตัวที่ประเทศไทย ต่อมาเมื่อพี่อ้อยกลับมาประเทศไทย มีการหลอกจากอินสตาแกรมของเฉินคุนว่า มีโครงการจะเดินทางมายังประเทศไทย ถ้ามีการโอนเงินให้ แต่การโอนเงินนั้นต้องเป็นการโอนเงินด้วยเงินคริปโตเคอเรนซีเป็นเหรียญบิตคอยน์ซึ่งพี่อ้อยไม่มีความรู้ในการโอนเงินแบบนี้ ทนายตั้มจึงแนะนำนายนุวัฒน์ให้พี่อ้อยรู้จัก บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเงินคริปโต จะสามารถโอนเงินบิตคอยน์ให้กับเฉินคุนได้ โดยพี่อ้อยหลงเชื่อโอนเงินให้นุ2 ครั้ง รวม 2 ล้านบาท และนุก็อ้างว่าโอนเงินให้เฉินคุนเรียบร้อยแล้ว ต่อมาฝ่ายทนายตั้มได้ประสานไปยังพันตำรวจเอกภูวดล อุ่นโพธผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน โดยทนายตั้มกับผู้กำกับได้อำนวยความสะดวกให้แซนสารินีนุชนาถแฟนสาวของนุเข้าลงบันทึกประจำวัน อ้างว่าได้รับความเสียหายจากการโอนเงินบิตคอยน์ทำให้กระเป๋าเงินคริปโตของตนเองถูกระงับ ไม่สามารถเข้าถึงได้อีกเลย ทั้งที่แซนสารินีไม่มีเอกสารหลักฐานใดๆเลย และยังเป็นการบันทึกประจำวันข้ามเขต เพราะสารินีมีทะเบียนบ้านอยู่เขตดินแดง จากนั้นนุกับแซนก็ได้นำบันทึกประจำวันที่มีเนื้อหาเหมือนแจ้งความไปหาพี่อ้อย แล้วอ้างว่าการโอนเงินบิตคอยน์แทนพี่อ้อยทำให้เกิดความเสียหาย กระเป๋าเงินคริปโตที่มีเงินอยู่ 39 ล้านบาทถูกระงับ ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ ทั้งที่ความจริงแล้วคนที่โอนเงินบิตคอยน์คือนุ ไม่ใช่สารินี แต่คนไปลงบันทึกประจำวัน และอ้างว่าตัวเองเสียหายกลับเป็นสารินี นอกจากนี้มีการแสดงละคร ทะเลาะเบาะแว้งกัน ร้องห่มร้องไห้ ระหว่างนุกับแซนต่อหน้าพี่อ้อยทำให้พี่อ้อยเสียใจ หลงเชื่อว่าตนเองทำให้นุกับแซนเดือดร้อนและเสียหาย จึงได้ทำแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายให้สารินีจำนวนเงิน 39 ล้านบาท ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 หลังจากนั้นนุกับแซนได้ไปเบิกเงินสดที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 โดยพยานปากหนึ่งชื่อมี่ ซึ่งเป็นอดีตพนักงานธนาคาร เป็นผู้ประสานงานกับทางธนาคารให้ล่วงหน้า จึงได้รับรู้ว่าผู้ที่ฝากฝังให้ถอนเงินสดครั้งนี้ คือทนายตั้มซึ่งได้ขอธนบัตรใหม่ในการเบิกเงิน 39 ล้านบาทด้วย เพราะถ้าเป็นธนบัตรเก่าจะมีพลาสติกหุ้มที่มีโลโก้ของธนาคารทำให้ติดตามตรวจสอบง่าย แล้วทนายตั้มจะอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเงิน 39 ล้านบาทดังกล่าวได้อย่างไร เรื่องนี้มาโป๊แตก เพราะต่อมาพอเรื่องนี้เป็นข่าวทางคณะทำงานที่บิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ได้ทำการสืบสวนสอบสวน จึงพบความจริงว่า 1. ผู้ที่โอนเงินคริปโตให้พี่อ้อยคือ นายนุนุวัฒน์ไม่ใช่แซนสารินี ซึ่งเป็นภรรยา ตามที่มีการลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจบางซื่อ 2. นายนุนุวัฒน์ไม่เคยถูกระงับบัญชีเงินดิจิทัลใดๆทั้งสิ้น และแซนสารินีไม่เคยโอนเงินคริปโต ตามคำขอของพี่อ้อย จนถูกระงับบัญชีแต่อย่างใดดังนั้น ความเสียหาย 39 ล้านบาทจึงเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพบความผิดปกติ และสืบค้นได้จริง จึงได้ออกหมายจับและทำการจับกุมนุนุวัฒน์และแซนสารินี และแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มให้กับทนายตั้มสิทธา ซึ่งอยู่ในเรือนจำด้วย